กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยในวันนี้ผมพี่ลิงเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปลุยกันในแผนที่ใหม่ในโหมดของ Battle Royale กับแผนที่ Alcatraz ที่ทุกคนเนี่ยรอคอย เพราะฉะนั้นผมเราก็ไปลุยกันดีกว่าว่าลักษณะของตัวแผนที่ใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงและก็ความมันของมันเนี่ยจะมันขนาดไหนก็ไปลุยกันเลย และข้อมูลเพิ่มเติมสิ่งที่ทำให้ Alcatraz ผมแตกต่างจากโหมด Battle Royale ปกติเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 4 อย่างด้วยกันนะผม อย่างแรกเลยก็คือแผนที่ขนาดเล็กแต่ทว่าลึกมีมิติที่มากกว่าปกติเรียกได้ว่าวิ่งไปแป๊บเดียวเนี่ยก็แทบจะเจอเพื่อนตลอดเลยนะหรือเจอศัตรูตลอดเลยนะก็เรียกได้ว่าความมันเนี่ยยิงกันต่อเนื่องแน่นอน ตามมาด้วยในส่วนตัวอาชีพตัวอัปเกรดเราสามารถเก็บตามพื้นเปลี่ยนได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในช่วงนั้น และมีในส่วนตัวซอมบี้และกล่องอาวุธสีส้มให้เราเนี่ยทำการเดินฟาร์มหาได้และที่สำคัญที่สุดนะผม เวลาตายไม่จำเป็นต้องเก็บ tag แล้วเวลาตายปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเกิดแล้วก็ลงมาหาได้ทันที แต่ว่าจะมีโควต้าจำกัดก็เพียงแค่ 5 ครั้งเท่านั้นนะผม โดยสำหรับวิธีการเข้าแผนที่ Alcatraz ผมให้เราเนี่ยกดมาที่โหมด Battle Royale กดมาตรงที่เลือกเซตห้องปกติผมสังเกตว่าด้านขวาเนี่ยมันจะมี Alcatraz เข้ามา ก็ให้เราเนี่ยกดเลือก Alcatraz แล้วก็เล่นได้เลยผมแต่ข้อระวังก็คือโหมด Alcatraz นี้ผมมันจะเป็นโหมดที่เล่น 4 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเล่นก็แนะนำว่าควรจะหาเพื่อนเข้ามาช่วยเล่นด้วยจะเล่นง่ายกว่าผมถ้าเล่นโซโล่เนี่ยบอกเลยว่าจะเล่นยากมากเพราะว่าเรากดไปปุ๊บเราจะเจอกับคนอื่นนะผมที่เล่นทีม 4 นั่นเองนะก็ต้องระวังด้วยนะผม และนี่คือลักษณะโดยรวมของด่าน Alcatraz ผมสังเกตว่าบริเวณต่อสู้ของเราเนี่ยจะต่อสู้กันบนเกาะนะผม ก็แน่นอนว่าบนเกาะขนาดเล็กอย่างเงี้ยวิ่งแป๊บเดียวกันก็แทบจะเจอกันแล้วผมก็ต้องระวังในเรื่องของการเล่นนิดนึงครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเจอกันแล้วก็ยิงกันเร็วมากจริงๆแล้วก็มีตึกเยอะมีจุดซุ่มเยอะยิงเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้พื้นที่แต่ละที่เนี่ยให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนั่นเองนะ บวกกับตอนเริ่มต้นเนี่ยสังเกตว่าพี่ลิงเนี่ยจะไม่มีส่วนตัวคลาสนะเพราะว่าคลาสของเราเนี่ยสามารถเดินเก็บตามพื้นได้ครับผมก็ให้เราเนี่ยเลือกเลยผมอยากได้คลาสไหนก็เอามาใช้งานได้โดยวิธีดูคลาสเนี่ยมันก็จะมีแสงสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนกับตัวชิปครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลาสนั้นเราก็เก็บขึ้นมาใช้งานได้ทันทีเปลี่ยนได้ตลอดเวลาและที่สำคัญถ้าเกิดว่าเล่นเป็นทีมเนี่ยเวลาเราตายเนี่ยเราสามารถมีโควต้าเกิดได้ทันทีผมไม่ต้องรอเพื่อนเก็บ tag นะก็เป็นข้อดีของโหมดนี้ที่มันยิ่งบวกเร็วขึ้นเข้าไปอีกนะ เอาละได้เวลาไปลุยกันแล้วผมอันนี้เนี่ยเราก็ตามเพื่อนไปแล้วกันนะว่าเพื่อนอยากจะลงไหนก็เอาที่เพื่อนสบายใจเลยผมแต่ขอลงสวยๆ ลงให้ถึงก่อนคนอื่น ตรงกลางตึกเลยผมจุดเนี้ยโอ้โหเรียกได้ว่าเต็ม <laughs> เบียด หลบอย่างรวดเร็ว โอเคเข้าตึกก่อน เข้าตึกนี้น่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว ปุ๊บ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 เจ๊ง หาของก่อนหาปืนก่อนลงเล่นโหมด Alcatraz เนี่ยคือแบบสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปืนนะผมยังไงก็ต้องหาปืนเป็นอันดับที่1เลยนะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีปืนเนี่ยคือลงไปปุ๊บเนี่ยตายแน่นอนนะผม โอ้โหแต่เก็บไม่ได้ ไม่มีของโอ้โหเน็ตกระตุกเรียบร้อยรอสักครู่โอเคเน็ตกลับมาแล้ว วิ่งฟาร์มหาของยับยับโอ้โหเคระเบิดมาแล้วมีกระสุนแต่เก็บไม่ได้ครับผมจังหวะนี้กระสุนมีแต่ลูกแต่ไม่มีปืนปืนไปไหนหมดมีแต่ลูกกระสุนเดี๋ยว <laughs> เรียบร้อยตึกนี้ไม่น่าอยู่เลยไปแล้วไปตึกอื่นแล้วเห็น ย้ายตึกย้ายตึกย้ายตึกเพื่อนโอ้โหแบ่งปืนเราบ้างปืนอะไรก็ได้เฟเน็ตก็ได้เอามาหมดอะตอนเนี้ย <laughs> ขออะไรติดตัวไว้หน่อยจะได้ปลอดภัย วิ่งมาวิ่งมาเอ๊ะยังไงข้างหน้าไม่เจอใครใครไม่รู้ใครล้มไม่รู้ต่อหน้าต่อตาขอยิงตาย last shot ไปก่อนแล้ว <laughs> ไม่รู้ใคร ทำไมมาล้มตรงนี้ แต่ลูกกระสุนของเรามี100นัดเท่านั้นเองอะโหน้อยมาก จะพอหรือเปล่าเนี่ย โดดไปบวกดิครับเพื่อนล้มเพื่อนล้มข้างหน้าแปลว่าต้องมีคนอยู่ข้างหน้าของต้องอยู่ข้างหน้า เอ๊ะยังไงยังไง ยังไงโอ้โหขอเยอะว่ะ ยังไม่มีขาเลยเนี่ย <laughs> ยังหาขาเจ็บไม่ได้เลย เพื่อนโอ้โหแล้วเพื่อนไปล้มน็อกตรงไหนวะอยู่ข้างบนน่ะข้างบนแน่นอนเลยพวก เอื้อ โอ้โห โดน AK47 ยิงตาย โหมดใหม่เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเราสามารถเกิดได้ทันทีผมโดยการกดยอมตาย ไม่ต้องเสียเวลาแบบว่ารอเพื่อนเก็บแท็กนะตายเองเลยตายเองปุ๊บโดดใหม่เลยง่ายดีผม นี่คือโหมดมันเร็วมากเลยนะคือแบบแป๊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 บนี่คือตายแป๊บแป๊บตายเกิดใหม่ตายเกิดใหม่ มันก็มีข้อดีก็คือมันจะมีโควต้าด้วยผม5ครั้งด้วยกันถ้าครบ5ครั้งเมื่อไหร่ก็คือตายเกิดไม่ได้แล้วนะก็คือจะแพ้เลยแบบ game over เดี๋ยวเราลงใกล้ๆเพื่อนดีกว่า เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้ๆ2คน เอากระโดดเข้าบ้านดิครับเอ้ยรออะไรอยู่ล่ะ <laughs> บางทีเนื่องด้วยตัวเกมอัปเดต patch ใหม่มาผมมันก็จะมีแบบอารมณ์แบบหน่วงๆนิดนึงก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก็น่าจะดีขึ้นนะ วิ่งมาวิ่งมาโอ้เพื่อนบวกใจเย็นเนี่ยเพื่อนอย่าเพิ่งไปบวกเลย เราไม่มีของจะไปช่วยนายเลยนะคือมิติของ map เนี่ยมันลึกมากเลยนะ พอมันลึกปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้การเล่นเนี่ยคือแบบมันเล่นยากขึ้นนะแต่ก็มันขึ้นอีกเหมือนกันเพราะว่ามันมีจุดแอบจุดยิงเยอะขึ้นด้วย เอาตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปเพื่อนไปนู่นแล้วเฮ้ยเพื่อนอย่าไปทางโล่งสิเพื่อน <laughs> ตามเพื่อนเข้าบ้านไปปุ๊บเพื่อนนี่ก็ไล่ล่าจังเลยหิวมาจากไหนเนี่ย ฟาร์มของก่อนไหมเอ้ยได้ SBR มาผมก็ยังดี เอามีคนยิงกันแล้วผมตรงข้างหน้า คือของยังไม่นั่นเนี่ยยังไม่ค่อยอยากไปเปรี้ยวกับใครตอนนี้เดี๋ยวดูซิมีปืนอะไรบ้างขอปืนเด็ดๆหน่อย ปืน GKS KRM โอ้โห GKS กับ KRM ไม่น่าใช้ <laughs> เอาลูกกระสุนเฮฟวี่มาปึ๊บ ก็มีกล่องสุ่มอยู่ตามแผนที่ต่างๆให้เราเก็บได้เหมือนเดิมครับผมโอ้โหแต่เพื่อนอยู่ตรงนู้นน่ะนี่คือเราแบ่งกันคนละโซนเลยเนี่ยอยู่กันคนละฝั่งกับเพื่อนเลย คือมันทำให้เราเลือกได้นะว่าเราจะเล่นสายแคมป์ก็ได้หรือว่าสายบวกก็ได้นะ โอ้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 ข้างหน้าหนึ่งคน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อน ใกล้ๆแต่ก็น็อก <laughs> เนี่ยด้วยตัวโหมดใหม่ผมคือแบบมันเจอกันเร็วจัดๆคือแบบแป๊บเดียวเจอหน้ากันแล้วอะคือแบบถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ตั้งตัวไม่ทันนี่คือแบบนอนแมวง่ายมากครับผมอันนี้ก็ดูเพื่อนของเราระหว่างรอเกิดใหม่ประมาณ7 วินาที ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเล่นโหมดทีมเนี่ยพยายามก่อกลุ่มกับเพื่อนไว้จะดีที่สุดนะพยายามอย่าแยกเดี่ยวแยกเดี่ยวปุ๊บเนี่ย โอกาสตายสูงมากเพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะไปเกิดใกล้ๆเพื่อนกันบ้างดีกว่าตรงนู้นแต่ว่าจะถึงหรือเปล่า น่าจะถึงอยู่น่าจะถึงอยู่โดดเข้าวงมาดีครับโอ้โหแล้วเพียบเลยครับ ตรงนู้นปล่อยไปก่อน <laughs> ไม่มีปืนอะไรปืนเรากระจอกมากตอนนี้ยังดีนะที่เกิดมาปุ๊บเนี่ยมันให้ปืนมาด้วยนิดหนึ่งครับผม <laughs> ทำให้เรามีโอกาสในการแบบยืนหน้าสู้กับเขาหน่อยอันนี้บอทใช่ไหมเนี่ย โอเคบอทโอ้โหของเพียบ ขอละตึบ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 อะไรก็ได้ตอนนี้ขอติดตัวมาไว้ก่อน ค่อยๆเก็บฮิวเลือด ขอฮิวหน่อย ตามเพื่อนไปดีกว่า ถ้าเกิดว่าตามเพื่อนน่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดระเบิดควัน ระเบิดควันเดี๋ยวค่อยเก็บใช้แล้วกันไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ตอนนี้
The airdrop is coming.
สเกลตอนนี้น่าจะค่อนข้างดีกว่า เหมือน AK47 โอ้โหบอกเลยสบายแล้ว AK47 มา เล่นง่าย เข้าโซนเข้าโซน ข้างหน้าเพื่อนหรือศัตรูเพื่อนนี่หว่าตกใจ <laughs> วิ่งเข้าโซนก่อนนะผมตอนนี้วงบีบเร็วมากนะ เล่นมาประมาณ5 ทีผมวงบีบนี่แค่จะเหลือครึ่งเกาะแล้วอะเร็วมาก เฮ้ยคนมาแตกเลยครับขอบคุณเพื่อน เพื่อนช่วยทันไหมเมื่อกี้นี่ไม่งั้นแตกแล้ว มีข้างหลังมาอีกคนนึงเฮ้ยอย่ายิงมาอย่าล้มน็อกโอ้โหน็อกใกล้เคียงกันเลยเพื่อนอยู่ทั้งที่อยู่ใกล้ๆเพื่อนแท้ๆเพื่อนนี่แบบ ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย เดี๋ยวมียิงยิงยิงให้ล้มยิงให้ล้มยิงให้ล้มช่วยด้วยช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยเฮลมีเอ้ยเดินหนีไปเฉยเลยเหรอ เฮลมี นี่คือในกรณีที่ไม่เล่นกันเป็นทีมครับผมมันก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ยสุดท้ายก็ตายเกิดใหม่นี่แหละ <laughs> ง่ายที่สุดแล้ว โอ้โหทั้งที่อยู่ต่อหน้าต่อตานี่คือแบบไม่ชงไม่ชุบอะไรเลยอ่ะคืออะไรเนี่ย <laughs> ไปเกิดใหม่ อย่าไปกลัว <laughs> โอ้โหแล้ววงโคตรแคบ มีจุดไหนให้เราสิงของได้บ้างเนี่ย นี่ก็ได้ครับผมไปลงกับเพื่อนก็ได้โอ้โหแต่ตรงนี้ไม่น่าจะมีของเลย ดูทรงแล้ว โล่งเตียนขนาดนี้ เอ้ยเอาตัวตกเพื่อนเรานี่หว่าตกใจนึกว่าใครโดดตามมา เราเก็บศพดีกว่า ข้างหน้ามีหนึ่งคน ยังไงยิงไหมยิงไหมยิงไม่ยิงไปไหนแล้วไม่รู้ไปไหนแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนฆ่าดีกว่า เพื่อนฆ่าได้ปุ๊บเดี๋ยวเราก็เก็บของจากเพื่อนเฮ้ยแน่หนึ่งคน ใครไม่รู้ รู้แต่ขอละ <laughs> ขอของละ <laughs> ไหนดูซิมีอะไรบ้างโอ้โหอารมณ์เดียวกันเลยนี่หว่า <laughs> บุคคลที่ตายเกิดมาตัวเปล่า <laughs> เฮ้ยมีคาร์ดมีคาร์ดมีเกาะมีเกาะเวล3มีคาร์ด แต่ทางโล่งเหลือเกินโอ้โหปับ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 แตกโอ้โหแล้วโดนปิดสองทางทีมเดียวกันแน่เลยปิดทางอย่างนี้ เรียบร้อยชีวิตสุดท้ายของเราครับผม ตอนนี้ผู้เล่นเหลือเพียงแค่21คนเท่านั้นผมตายไปทั้งหมดครึ่งทางแล้วเรียกได้ว่าโหมดเนี้ยคือแบบ เน้นเอามันอย่างเดียวนะคือแบบลงไปแบบยิงปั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 งตายเกิดใหม่ตายเกิดใหม่ เอาล่ะตานี้ผมเฮ้ยมี snipe อยู่ตรงจุดซุ่มยิงนี่คือแบบโอเคอยู่นะเนี่ยแต่เสียดายกระสุนไม่มี <laughs> ไคโลโบเก็บมาปุ๊บ โอ้ตรงจุดที่เป็น snipe นี่ก็มีไอ้นี่ยิงเหมือนกันเยอะนะเนี่ย โอเคก็ยิงกันผมเดี๋ยวเราคอยเก็บศพเขาแล้วกัน ยิงไปดิครับ ยิงไปดิครับเก็บศพให้เพื่อนไม่ต้องห่วงเก็บศพให้ พอนายตายเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บศพนายไงไม่ต้องห่วง ยิงไปดิครับลูกหมดโอ้โหจบ เนี่ย ขอหัวหน่อยไม่แตกหัว ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆตามไปเก็บถึงไหมถึงไหมขอถึงหน่อยถึง มี airdrop อยู่ข้างหน้า ชีวิตสุดท้ายนี้เราต้องเอาให้คุ้มเที่ยวบินถ้วยสุดท้ายบินมาแล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีคนเกิดอยู่ตรงนี้แล้วอย่าทำคอย ไปละเก็บ มามีคนแต่ลงเจ้า มีแต่คนจะเอา airdrop เหมือนกันมีคนจะเอา airdrop เหมือนกันไม่ได้ไม่ได้ airdrop นี้จอง airdrop นี้จอง ฮิวก่อนฮิวก่อนโอเคเรายึด airdrop อันนี้ได้ผมอันนี้ก็เราก็จะเล่นสบายขึ้นมานิดนึงแต่กระสุนไม่มีเนี่ยตอนเนี้ยปัญหา มีแต่กระสุน shotgun เนี่ยขอของ โอ้โหบอกเลยว่าอิ่ม เปลี่ยน snipe ก่อนปึ๊บโอเคตอนนี้เรามีเลือดพอแล้วโอเคช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนอยู่ตรงวงพอดีเล่นได้เล่นได้เมื่อกี้พวกมันวงบีบ อีกไม่กี่คนเท่านั้นโอ้โหยังไงเนี่ยแลกแลกแลก อ้าวเพื่อนตาย <laughs> โดนยิงซ้ำตายเฉยเลยเมื่อกี้โอ้ขอโทษเพื่อนเราช่วยนายไม่ทัน โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะช่วยนายใหม่เฮ้ยต้องช่วยเพื่อนแล้ว ช่วยช่วยช่วยทันอยู่ทันอยู่เพื่อนแอบหลังกล่องพอดี รอดตัวไป วิ่งวิ่งวิ่งเกิดขึ้นมา ฟื้นคืนชีพมาอีกรอบหนึ่งเพื่อนแล้วมาช่วยเราฆ่าหน่อยตอนนี้วงกำลังบีบ ซ่อมเกราะนิดนึงครับผม เกราะแตกเสียหายหนักมากเอาจริงเนี่ยคือเราจะเล่นสายแคมป์ก็ได้นะอยู่บนตึกอาคารสูงๆแล้วก็แคมป์ยิงใส่ศัตรูแบบเรื่อยๆจากระยะไกลเนี่ยก็เป็นอะไรที่โคตร OP เลยนะเพราะว่าโหมดนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าแนวทางการเล่นเนี่ยมันมีหลายแนวทางมากเลยนะ เอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวเอาดิเอาดิเอาดิครับแตกไปดิครับ เอาดิครับตอนนี้ใครตายก็คือตายเลยผมเพราะว่าไม่มีเครื่องบินแล้ว มาดิ เพื่อนอยู่ตรงนู้นเพื่อน ยังไงมีคนแอบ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 แตกไปดีครับ วงบีบวงบีบใกล้วงบีบใกล้ เตรียมโดดเตรียมโดด นี่โดดมาแล้วครับ บอกเลยถึงแม้ว่าต้นเกมเราอาจจะตายเยอะนิดนึงครับผมแต่ late game บอกเลยว่าเสร็จเรา เอาปืนอะไรดี snipe อะไรดีคิดก่อน เอา snipe ใหม่มาลองใช้ดูได้นะ snipe ใหม่เนี่ยมาใช้ในโหมดนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง OP อยู่เหมือนกันนะผม เพราะว่ามันยิงระเบิดแบบตุ้ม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 เนี่ยคือศัตรูตายง่ายมากนะ วิ่งมาครับผมวงบีบน่าจะเหลืออีกไม่กี่คนสุดท้าย คือแบบจะชนะแล้วอีกนิดเดียวขอเพียงแค่หาคนสุดท้ายให้เจอ อยู่ตรงไหนได้ยินเสียงยิงปืน แต่อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่นี่นี่ตอนพุ่มไม้ ยิงดีครับรอบดีครับเก็บไปหนึ่ง อีกหนึ่งคนเรียบร้อย ถึงแม้ว่าต้นเกมแล้วผมอาจจะไม่สวยงามบอกเลยว่าพลังของทีมเวิร์กเนี่ยมาแบบจัดเต็มสังเกตว่า airdrop อันเดียวเนี่ยที่เก็บได้เนี่ยค่อนข้างพลิกเกมมากๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดใหม่ผมที่โคตรมันนะผมใครชอบแบบวิ่งบวกรัวๆนัวๆมันๆโดยไม่ต้องรอเกิดมากเนี่ยก็โหมดนี้แบบจัดเต็มเลยนะ ฮ่าฮ่าแล้วก็แน่นอนนะผมระดับนี้แล้วเนี่ยถึงแม้จะตายเยอะเราก็ kill เยอะอยู่นะเป็น10เลยนะ <laughs> และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวโหมดใหม่ล่าสุดในโหมด Battle Royale กับโหมดด่าน Alcatraz ผมเรียกได้ว่าเป็นด่านที่ลงบวกเร็วแล้วก็เอาใจขาลุยกันมากเลยผมไม่ต้องรอเกิดไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นของเพียบเต็มพื้นลงปุ๊บบวกได้ปั๊บเลยแถมเล่นเนี่ยใช้เวลาไม่เกินประมาณ 10-15 ทีต่อ 1 รอบผมเรียกได้ว่าเร็วจะจัด และเหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ